สวัสดีครับ เก็บความทรงจำไว้ใน YouTube นะครับ วันนี้นะครับจะพามาเก็บความทรงจำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ ตลาดช่องจอมนะครับทุกคน และนี่นะครับวันนี้นะครับเป็นวันที่พายุเข้านะครับผมเป็นวันที่ 16 นะครับ ตุลาคมนะครับผม 65 วันนี้นะครับก็มีพายุเข้านะครับผมพายุชื่อว่าเซินกานะครับผมก็วันนี้นะครับก็มืดครึ้มกันมาเลยนะครับ ก็ตอนแรกก็คิดว่านะครับว่าคงจะไม่ค่อยมีคนมากสักเท่าไหร่นะครับผม แต่ผิดคาดนะครับทุกคนวันนี้ก็คือคนเยอะมากๆเลยนะครับ ที่เห็นตรงนี้นะครับก็คือว่าผมมาอยู่ด้านหลังที่จอดรถนะครับผม และนี่นะครับทุกคนอาจจะมองเห็นละอองฝนนะครับผม ก็คือจะมีละอองฝนแล้วก็จะมีที่นี่นะครับจะมีของขายมากมายเลยนะครับทุกคนแล้วก็ ผมเองนะครับก็เคยทำคลิปลงไปแล้วรอบหนึ่งนะครับผมแล้วก็ทำครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวเองมานะครับผม ของที่นี่นะครับส่วนมากก็จะเป็นของใช้สอยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ผ้าห่มเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋า หรือจะเป็นพวกครกพวกสากพวกอะไรต่างๆนะครับผมเยอะมากเลยนะครับทุกคนที่นี่นะครับแล้วก็อุปกรณ์ช่างอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับผม คือทุกคนจะเห็นโล่งๆอย่างนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับก็คือ ที่จริงนะครับร้านแน่นมากแต่ว่าช่วงนี้นะครับที่ ตลาดช่องจอมนะครับเขากำลังสร้างตึกนะครับให้กับพ่อค้าแม่ค้านะครับอยู่ในตึกนะครับผมจะได้ไม่ต้องอยู่ในเพิงแบบนี้อีกแล้วนะครับผมเขากำลังสร้างอยู่ก็เลยดู บางตานิดนึงนะครับผม เขากำลังจะจัดให้มันเป็นโซนให้เรียบร้อยเหมือนตลาดโรงเกลือเลยนะครับผมและนี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นผ้าม่านผ้าขนหนูนะครับผม อยากจะบอกทุกคนว่าที่นี่นะครับก็คือถูกสำหรับผมก็คิดว่าถูกนะครับผมก็ถูกมากเลย แล้วก็มีให้เราเลือกหลากหลายมากนะครับผมนี่นะครับ สองฝั่งทางนะครับผมเดี๋ยวจะมีอยู่ข้างในอีกนะครับผม อยากจะบอกว่าของเยอะจริงๆนะครับขอแค่มีเงินมานะครับผมรับรองว่าคุณได้ใช้เงินแน่นอนนะครับแล้วก็ ของที่ คนทุกคนมานะครับ จะต้องซื้อนะครับผมคิดว่า จะขาดอันนี้ไม่ได้เลยนะครับทุกคนก็คือมะม่วงนะครับผม อยากจะบอกว่ามะม่วงช่องจอมนะครับมีทุกฤดูกาลจริงๆนะครับผม เขาส่งมาจากกัมพูชานะครับเนื่องจากช่องจอมอยู่ติดกับประเทศกัมพูชานะครับผม และนี่นะครับเห็นไหมครับผมก็จะมีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนของเครื่องเสียง อุปกรณ์เครื่องเสียงแล้วก็ไฟโซลาร์เซลล์นะครับผม สำหรับผมเองนะครับก็ได้พัดลมโซลาร์เซลล์นะครับมาใช้ทดลองใช้ดูนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ถ่ายให้ชมนะครับเพราะว่า อันนี้คือถ่ายคลิปผมพยายามนะครับจะไม่ถ่ายให้ติดคนเยอะนะครับทุกคนเพราะว่าเกรงใจเขาแต่ถามว่าคนเยอะไหมเยอะครับผม ยิ่งตอนที่ผมกำลังจะกลับแล้วนะครับ ก็คือตอนนั้นคือรถทัวร์มาลง4คันนะครับผม อยากจะบอกว่าคนเยอะมากๆ แต่ก็แบบ ผมก็พยายามหลีกเลี่ยงที่ถ่ายที่จะไม่ให้ติดคนนะครับ เพราะว่าเกรงใจเขานะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเครื่องเสียงนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ แก้วเยตินะครับ แก้วเก็บความร้อน รองเท้านะครับผม ถุงเท้านักเรียนอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ตัวผมเองนะครับ ผมก็เคยซื้อรองเท้าไปแจกถุงเท้านะครับ ไปแจกนักเรียนนะครับผม แพ็คหนึ่งนะครับ แบบ หลายคู่มากนะครับ อยู่แค่100กว่าบาทเองนะครับทุกคน ซึ่ง ถูกมากๆ ถ้าเราซื้อตามร้านหรืออะไรทั่วไปนะครับผม เผลอๆตกคู่ละ 30-40 บาทนะครับผม นี่นะครับ ที่นี่ก็จะมีแบบว่า เสื้อผ้าต่างๆนะครับผม เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ก็อาจจะเป็น เสื้อ แบบไม่มียี่ห้อนะครับผม อาจจะเป็นของก๊อปของอะไรอย่างนี้นะครับ ของทั่วไปใส่เล่นตามบ้านนอกนะครับผม และบริเวณตรงนี้นะครับที่ผมเดินมานะครับ วันนี้ผมตั้งใจจะมาดูกระทะนะครับ ไปให้ คนที่บ้านนะครับผม ก็เลยเดินมาดูตรงนี้มาดูกระทะมาดูเสื้อผ้า แล้วก็มาดู ถ้วยด้วยนะครับผม นี่นะครับ อยากจะบอกว่าเยอะมากๆเลยนะครับ สินค้าที่นี่นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงใครมาก็ได้ใช้เงินนะครับผม อาหารสดนะครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็ ถ้าเป็นอาหารสดนะครับ ก็น่าจะมีหอยมีปลานะครับผมแล้วก็ พวกดักแด้อะไรอย่างเงี้ยครับ ดักแด้ ถ้าเป็นพวกผักผลไม้ก็ส่วนมากก็จะเป็นมะม่วงเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับ เดินซอยไหนก็เจอมะม่วงนะครับ มะม่วง หวายผักที่เป็นต้นหวายนะครับ ที่เอาไปแกงนะครับผม มีหวายมีผักหวานนะครับผมแล้วก็ มันเทียนนะครับผม ก็คือเยอะมากๆ ของเหล่านี้นะครับ ส่วนมากเอาเข้ามาจากกัมพูชานะครับผมแล้วเอามาขายที่นี่นะครับ และนี่ตรงนี้ก็เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับ ช่างนะครับผม เยอะแยะมากมายเลยนะครับ วันนี้ที่ตัวผมเองมานะครับ ก็คือ จะมาซื้อของที่จำเป็นนะครับ แล้วก็จำเป็นก็คือที่จะซื้อจริงๆ ก็คืออันนี้แหละครับผมก็คือ กระเป๋าเดินทางนะครับผมเพราะว่า มีแพลนว่าเดือนหน้านะครับ จะไปกัมพูชานะครับ ผมจะไปเที่ยวนครวัดนครธมนะครับ ก็เลย มาหากระเป๋าเดินทางสักหน่อย เพราะว่าอันเก่ามันเริ่มเก่าแล้วนะครับผม นี่นะครับ มีทุกอย่างมากมายเลยนะครับ ทุกคนตลาดช่องจอมนะครับ อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับผม ก็ ตลาดช่องจอมนะครับ จะอยู่ติดกับด่านชายแดนช่องจอมนะครับ ซึ่ง จะเป็นด่านชายแดนตรงนี้ครับ ที่จะข้ามไปกัมพูชานะครับ ก็คือ ผมเองที่ไปเที่ยวกัมพูชามานะครับ ที่เคยทำคลิปไปแล้ว แต่ว่าเป็นคลิปที่จากภาพถ่ายแล้วก็เล่าประสบการณ์นะครับ ไปดูย้อนหลังได้นะครับ ทุกคนก็คือ ผมก็ข้ามด่านที่ช่องจอมตรงนี้แหละครับผมแล้วก็จะนั่งรถประจำทางไป เดี๋ยวผมจะ ถ้าได้ไปนะครับผมจะรีวิว แบบ ชัดเจนให้กับทุกคนได้ฟังเลยนะครับว่าการเดินทางเป็นยังไงกันไปเป็นยังไงนะครับผม และนี่นะครับทุกคนเห็นไหมครับตรงนี้ก็จะเป็น พระไม้แกะสลักนะครับผมก็คือที่นี่ก็คือจะเยอะมาก นี่อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับผม ทั้งแบบเสียบทั้งโซลาร์เซลล์ทั้งแบบ อะไรเยอะแยะมากเลยนะครับ ที่สวนของผมเองนะครับก็ส่วนมากก็จะใช้โซลาร์เซลล์นะครับไปติดเราซื้อครั้งหนึ่งเนี่ย เท่าที่จำได้นะครับตอนนี้ก็คือซื้ออันละ600นะครับแต่ใช้ได้ประมาณ 2-3 ปีแล้วนะครับที่ยังไม่เสียเลยนะครับตอนนี้ก็ยังไม่เสีย มีทุกอย่างนะครับที่เราอยากได้ไม่ว่าจะเป็นชุดนอนชุดกีฬาชุดเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายเครื่องประดับต่างๆไม่ว่าจะเป็นพลอยทั้งพลอยแท้พลอยเทียมนะครับหรือจะเป็นทองนะครับแต่เป็นทองปลอมนะครับทองปลอมที่เขาวางขายนะครับทุกคน เยอะเยอะแยะมากมายเลยครับช่วงนี้กำลังอากาศกำลังเย็นแล้วก็หนาวนะครับผมที่ขาดไม่ได้ก็คือผ้าห่มครับผม วันนี้ก็จะมาซื้อผ้าห่มด้วยนะครับเอาไปให้คนแก่ที่บ้านนะครับก็คือให้ คุณตาคุณยายให้พ่อแม่นะครับได้ห่มนะครับทุกคนเพราะว่าอากาศที่อีสานตอนนี้นะครับก็คือเริ่มเย็นแล้วที่บุรีรัมย์นะครับแต่ว่าผมเดินทางมาซื้อที่ช่องจอมนะครับผม ตลาดช่องจอมก็คือคึกคักทุกวันนะครับทุกคนแม่ค้าพ่อค้าที่นี่ก็ใจดีนะครับต่อรองราคาเขาก็ลดให้นะครับผม ก็เป็นแนวทางนะครับผมเป็นแนวทางเผื่อมีใครอยากจะมาเที่ยวบ้างนะครับก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้อีกต่อไปนะครับผมอันนี้นะครับก็มาเก็บความทรงจำไว้ใน YouTube ด้วยกันนะครับที่ช่องจอมนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับผม